สวัสดีพี่น้อง
ส่วนเดิน
ต้มตีนไก่ไว้บ่ทันได้มีเมนูผู้ลางคนโทรมา อ้าวเปิดให้หยังแฟตนี่
เออ
ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่เส้นหมี่ตีนไก่แบบรวดเร็วทันใจ
ไม่ได้นัดเด้อไม่ได้นัดหมาย
อยากกินหยังก็ปรุงลงไป
อืม
ใส่เอาเอง เอานี่
แล้วก็ประเด็น
คันบ่ใส่อันนี้มันสิบ่เป็นก๋วยเตี๋ยวเด้อิหยังก็ตั้งฉายส่วนมากบ่ค่อยมีพวกใส่เนาะก๋วยเตี๋ยวรุ่นใหม่บ่ค่อยเห็นเขาใส่ว่ะ
ไม่มันอยู่เมืองนอกมันหายาก
หามุมก่อนพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อยากหามุมก่อนพี่น้อง
เห็นบ่ล่ะ โอ้
เห็นบ่เห็นก็อุตส่าห์เอาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ปรุงก่อนเดี๋ยวสิเคลียร์พื้นที่ออก
เอาออกก่อนเดี๋ยวอันนี้
ยังบ่ได้ซิมอยู่
น้ำส่วนเดิน
มันสิเอาใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วหั่น
<laughs>
โครกเครก
เกือบเอาน้ำโค้กใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วจะเป็นก๋วยเตี๋ยวโค้กแล้ว
สิได้ซื้อมาอีกอยู่กระเทียมเจียวหมดล่ะ
กินเปลืองเปลือง อัน
ใส่หน่อยก็บ่แซ่บเด้
ขวัญเริ่มแล้ว อันไม่กินกระเทียมแบบนี้แล้ววันนั้นแม่เจียวกระเทียมแม่ไม่กระเทียมอย่างนี้มันหมดแม่เจียว ซัดเอาซัดเอากินแต่กระเทียมมันหอมมันนะกระเทียมเจียวใหม่ๆหอมหอม
เจียวใส่กากหมูนั่นน่ะกากหมูแข็งนั่นแห้งแซ่บ
อันไม่ได้ใส่กากหมูแล้วแม่ อยากนั่นเนาะ
ผักก็บ่ได้ใส่ผักอยากกินหยังก็เด็ดเอา เอาไปกะปิน่ะผู้ละถ้วย โครงการแบบว่าบ่ได้ตั้งใจพอดีแม่น้อยต้มตีนไก่ไว้พอดี แม่พินมาก็เปลี่ยนโครงการปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบปุบปับ2 นาที
เอามันก็เดือด
น้ำปลาไหม
อืม ไอ ไม่ได้ตั้งใจจะมาเนาะ ก็พอดี
มาแบบบ่บอกน่ะมันก็เลยเป็นจังซี่พี่น้อง
ฉีดวัคซีนเนาะ
มันก็เลยได้กินแบบว่าแซ่บแน่บ่แซ่บแน่อดสาปรุงเอา
ไปหาหมอเจาะเลือดก็เลยมาฉีดวัคซีน
คือมันบ่พอข้างนอกบ่ เอาบ่ รสดีใส่อีกบ่คือมันพอดีแล้ว คือคนบ่ทั่ว พอแล้ว ขาดส้ม เอาอีกบ่ ข้างนอกบ่
บอก
เก็บออกเด็กเกะกะ
ให้แม่นายายน้อยแกกินกับพริกสด วันที่บ้าน
พริกสดบ่มีมื้อนี้มีแต่พริกดอง
ลองมั่งแหมเอาเกือบตาย
ลองดูไม่เค็มนะอันนี้ออกเปรี้ยว มันมีสองอย่างแบบเค็มกับแบบเปรี้ยว
อืม
แต่ว่าเผ็ดเด้อ แต่ว่าบ่เผ็ดเด้อ ผักก็เอาตามอัธยาศัย นะไว้ใส่ดู จับรูดเลย พี่น้อง กะละมังหนึ่ง
คนละกะละมัง
บ่ได้ใส่ผัก เด็ดใส่เอา
แม่ปู มัวแต่ข้างทำงาน
บ่ได้คุยกันเลยพี่น้องเลย
ทำเลยไม่ได้คุยกันหรอก
แม่พินมาย้อนมาฉีดวัคซีนหน้าบ้านแม่น้อยเรื่องของเรื่อง นางบ่ได้จองได้นางเด็กพิเศษ หมอไล่มาฉีดโลด
เป็นคนพิเศษ ฉันไม่ได้จองนะมีการเถียงกับหมออีก ฉันมาเจาะเลือดเฉยๆนั่นแหละ
พี่น้องเลิศ
หมอถามว่าฉีดวัคซีนยัง ไปฉีดเลย
เผ็ด ส้ม
อาทิตย์หน้า
วันพุธ
ฉีดวัคซีน
ของแม่พินได้ไฟเซอร์ได้วัคซีนดี ดีที่สุดเลยแหละ ของพ่อใหญ่เรียบร้อยแล้วเข็มสุดท้ายแล้ว
เสร็จไปแล้ว
เสร็จเมื่อวานนี้ มาพี่น้องกินผัก แซ่บ
แต่คนไม่เยอะหรอก
วันละ400คน เขากำหนดไว้เลย เส้นหมี่ตีนไก่มันเข้ากันเนาะ ที่ทอดไอ้ปู กับแม่บี เส้นไก่เปื่อยดีขนาดนี้ ใส่พริกเข้าไปพี่น้อง
ตอนนี้ อยู่ไกลแล้วแม่ปูก็ลำบากหน่อย
โอกาสร่วมโตยาก อยู่คนละฝากมัน อยู่ฝั่งทางแม่น้อยอยู่แต่ว่าไก่สำหรับแม่บีโอ้ไก่สำหรับแม่ปู แม่น้อยกับแม่บีน่ะระยะทางเท่ากัน
ทำไม ไม่ไกลหรอก
แรกก็ต้องนั่งรถเมล์สองต่อ คอยต้องเข้าไปในเมืองก่อนพี่น้อง เข้าไปในเมืองแล้วนั่งออกมาใหม่ อุ้ย ผักก็เอามือบิดเอา คักบ่ โดดกินไก่ก็น่า
ปันอยู่เมืองไทยเนาะ
กินกระทงหน้าพี่น้อง
บอกกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ มัน นะ สุโขทัยหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้ เขามีผักให้
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย เอกลักษณ์เลยจะต้องมี ถั่วลิสงแล้วก็ ถั่วฝักยาวซอยใส่ มันเลิศมากพี่น้อง เปื่อยคักเปื่อยแน่ ต้นหอม จำปี กินก๋วยเตี๋ยวขาดสองอย่างนี่อย่างเนาะ ต้องมีถั่วลิสง แล้วต้องมีไอ้ ตั้งฉ่ายใส่ มันจะใส่รสชาติของก๋วยเตี๋ยว
แต่ ถ้าว่านางหิวนะนางไม่สนใจเลย ถั่วลิสงสูอะไร
บ่ทันใจลุยเลยค่ะ
นางไม่ รอท่า
ซุมื้อนี้หิวบ้านี่ บ่ได้ลำไรค่ะ สั่นค่ะเบาหวานสิขึ้นพี่น้อง บ่ต้องไปเมืองไทยก็มีอยู่เด้อ ผักแอม <laughs> ผักแอมก๋วยเตี๋ยว โอ้เผ็ดอยู่เด้อพริกอันนี้ว่าสิบ่เผ็ด เส้นผู้ละครึ่งโลคุณพี่น้องเอ้ย <laughs> คนอื่นเขากินก๋วยเตี๋ยวเน้นเครื่องเฮาเน้นเส้น ถั่ว อืม แซ่บทุกคำบ่รส บ่แซ่บจังได๋ จนสิว่าอายล่ะเนาะ
อืม
หิว พี่น้อง มื้อนี้ร้อนเนาะมื้อนี้
พรุ่งนี้ก็ร้อน เมื่อวานเนี่ย บ้านแทบพัง ลมพัด
ลมแห้งติ
มืบ มืบ
ฝนตกพร้อมอีกต่างหาก
อืม
พ่อใหญ่ไปฉีดวัคซีนกลับมาเอามือมาจับขากูเย็นเจี๊ยบ
ลมมันพัดแรงแรงน่ากลัว แต่วันนี้ มันตาย ลมไม่มี <laughs>
โอ้
บายบาย
17 องศา นี่
วันนี้ไม่มีใบไม้กระดิกเลยเมื่อวานนี้ ประกอบไอ้ที่เครื่องตัดหญ้าเสร็จ ทำคนเดียว ตามปกติของเนี่ย
มึงไปซื้อมาติ
อะไรก็ไปซื้อกับขวัญ
โละทิ้งแล้วก็ไปซื้อเองเนาะของบัดนี้ ย้ายบ้านเทื่อนึงก็ โละอันนึงซื้ออันนึงเนาะ
หืม เครื่องตัดหญ้า ไม่มี ตอนย้ายบ้านหลังนู้นน่ะ ขวัญว่าแม่ไม่ต้องเอาไปรั้ว
บ่เอาจักอย่าง
ไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาเลยได้ไปซื้อพอซื้อนางเป็นคนจ่ายเงินเนาะ เออ แต่ก็เงินแม่คือเก่าแหละ อัน นางบ่นว่ามันแพง
ตัวไหน
เครื่อง ตั้ง1,000เนี่ย นางบอกขาดอีก10 โคนพัน
มันไม่ได้ดูตู้แช่มันด้วยบ่
ไม่ได้ไปถึงโน่น แค่สังเกต
อ๋อซื้ออยู่นี่
อืม
มึงมาไปถึงนู่น
แค่เลย
อยู่สองคนก็ต้องมีตู้แช่แหละเพราะว่าอาหารมันบ่เพียงพอที่สิใส่ ขนาดอยู่คนเดียวก็ยังแน่นเนาะ
น้ำไม่ค่อยกินอาหารอยู่บ้านหรอกแม่ทำไว้อะมีแต่แม่กินฝืนกินเอา กินคนเดียว
เป็นช่วง ช่วงนี้กำลังติดเลาะ
แม่ว่ามีแต่แม่ล่ะ พอนางไปกินแต่บ้านมันก็
บ้านหมู่ คันช่วงใดขี้คร้านออกจากบ้านนั้น ภาระขึ้นด้วยแบบนี้ ช่วงนี้อากาศมันดี
อืม
เราเล่นเรา
แต่ก็งานเขานี่ก็งงคือกันแหละเนาะ อัน วันหยุดเขานี่คือหลายกว่าเราเนาะสมัยเราทำนี่วันหยุดนี่ อันสมัยตอนนี่วันลาพักร้อนเราก็เอาแค่3 อาทิตย์แค่นั้นแล้วหมด
ของเขาได้หาอาทิตย์ ร้านอาหารก็ได้หาอาทิตย์มึงก็ได้หาอาทิตย์คือกัน แต่ที่เหลือมึงเอาเป็นเงินไง แต่มึงเอาครบมึงก็บ่ได้เงินไง
แต่ว่า สมัยตอนเนี่ยถ้าเราเอาพักร้อนเนี่ยเราไม่ได้เงิน แต่ไม่รู้นะว่าแต่นี่ทำงานเกี่ยวกับข้อมูลนะเอาพักร้อนอ่ะมันไม่ได้เงิน เท่าที่เราทำงาน เขา หักอะไรไม่รู้ เงินเดือนเนี่ยน้อยลง
อยากนั่นแน่บ่พี่น้องนั่งเบิ่งนะ เอาแค่นี้ก่อนพี่น้องบ่ไหว บ่เปิดไฟกับมืดเห็นมัน
มันมืด
ขอลุยต่อกับแม่พินกันเด้อจ้าขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะขอสั่งต่อได้รับจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ